เหมือนหลุดมาจากหนัง Avenger Endgame ที่โทนี่สตาร์ขับนั่นเอง เป็นเสียงที่แบบเหมือนรถเครื่อง วี แปด อะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Sinassada ครับ วันนี้เรามีโอกาสพิเศษมากเลยได้มางานเปิดตัวของ Audi e-tron GT RS นะครับ RS ก็คือ Top Line ของ e-tron GT นะครับ จริงๆแล้ว e-tron GT เนี่ยมีสาม Line Up นะครับ มีเป็น etonGT etonGT Performance และนี่คือ etonGT RS ผมเปิดรูปมาเนี่ยทำให้ อาร์ แปด ดู drop ไปเลยนะครับ จะบอกว่าเป็น อาร์ แปด Killer ได้ปะคือมันเท่จริงๆอ่ะทุกอย่างที่มันออกมาเนี่ยดีไซน์ของรถนี่คือแบนมากนะครับ เรามาเริ่มดูข้างหน้ากันก่อนเลย ข้างหน้าเนี่ยชุดแต่งรอบๆเนี่ยเป็นชุดแต่ง RS นะครับ รวมถึงมีรายละเอียดคาร์บอนมาให้ด้วยนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะมี fender คาร์บอนนะครับ คาร์บอนต่างๆเนี่ยจะมีมาให้เห็นรอบๆคันอยู่แล้วนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าที่แบบพิเศษมากเลย เพราะว่าเป็น Matrix แอล อี ดี รวมถึงมี laser light ในตัวด้วย และ laser light เนี่ยอยากจะบอกว่ามี across the range เลย คือมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตัวกลางและตัว RS เนี่ยก็เป็นเลเซอร์มาให้เลยนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องเพิ่มตังค์เลยนะครับ Audi Thailand เนี่ยใส่มาให้หมดเลยทุกรุ่นนะครับ สีเนี่ยเป็นสีพิเศษด้วยนะครับ เรียกว่าสี Camora Grey เป็นสีที่เราจะเห็นใน อาร์ แปด อยู่แล้ว แล้วก็ได้ inspiration มาจากสนามแข่งที่ฟินแลนด์นะครับ เป็นสีเทาที่มันออกมุกมุก metallic metallic หน่อย เวลามันโดนแสงมันจะล้อกับแสงนะครับทำให้รถมันดูมีมิติสวยมากเลยนะครับ ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ และยางที่ให้มาเนี่ยสเปคยางคือ สองหกห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ก็ยางเป็นยาง อี วี ด้วยนะครับ เป็น Eagle เอฟ วัน Electric Drive นะครับ เป็นยางรถที่ออกแบบมาให้กับรถ อี วี High Performance โดยตรงนะครับ ก็เขาให้มาจากโรงงานเลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะครับ ตัวเบรกนี้เป็น tungsten carbide เป็นเทคโนโลยีของ Audi นะครับ ยืดอายุการใช้งานของดิสเบรกได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเทคโนโลยีที่ลดเขม่าลดฝุ่นต่างๆ ทำให้ระยะเบรกสั้นลงด้วยนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่อยู่ตรงกลางระหว่างเบรกธรรมดากับเบรกเซรามิก pot ที่ให้มาเนี่ยเป็น pot เบรกที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็น หก pot ที่แบบถ้าเกิดเรามาดูคันจริงนี่คือใหญ่มากนะครับ ล้อเป็นล้อดีไซน์ของ RS เขานะครับ ก็จะเป็นล้อหน้าตาแบบนี้เลย เหมือนหลุดมาจากหนัง Avenger Endgame ที่โทนี่สตาร์ขับนั่นเองนะครับ เท่มากนะครับ ตัวชาร์จนี่นะครับ ตัวชาร์จก็มีมาให้สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัว เอ ซี กับ ดี ซี นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น แค่ เอ ซี อย่างเดียวนะครับ การชาร์จรถกระแสสลับของรถคันนี้นะครับ รองรับการชาร์จสูงสุดมากถึง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ และตัวกระแสตรงของรถนะครับ ดี ซี ของรถเนี่ยรองรับการชาร์จสูงสุดได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ เยอะมากนะครับ เหมือนสเปคเป็นสเปคเมืองนอกอะเนาะที่เขารองรับแบบพวกชาร์จตรงแบบแรงๆอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น wall box บางยี่ห้อนะครับสามารถที่จะจ่ายไฟได้ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์เนี่ยคันนี้ก็สามารถที่จะชาร์จไฟเต็มๆแบบ max สุดๆ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ได้เลย ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยกระแสสลับ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ สามารถชาร์จเต็มได้ภายใน ห้า ชั่วโมงกับอีก สิบห้า นาที กับ capacity แบตเตอรี่ที่มันเยอะมากถึง เก้าสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์อาวเนี่ย ห้า ชั่วโมงเนี่ยถือว่าไวมากนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์ของรถนะครับ รถคันนี้ถูกออกแบบมาในอุโมงค์ลมนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์ของรถเนี่ยต่ำมากแค่ ศูนย์จุดสอง เอง มันรีดอากาศดีมากนะครับ คือการออกแบบของรถเนี่ย เวลาเราขับรถไปเนี่ย ถ้าเกิดเรามีค่าสัมประสิทธิ์รถต่ำๆเนี่ย เสียง turbulence เนี่ยก็จะน้อย การปะทะลมด้านหน้าก็จะน้อย แล้วรถก็จะเคลื่อนตัวได้ดีในความเร็วสูงๆนะครับ ความพิเศษของรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือช่วงล่างของรถเนี่ยเรียกว่า three chamber suspension นะครับ คือเขาจะแบ่งอากาศเป็น สาม ส่วน แล้วแต่ว่าโหมดการขับขี่ของคุณคืออะไร ช่วงล่างก็จะปรับนุ่มปรับแข็งนะครับ ตามโหมดการขับขี่แล้วก็ตามสภาพถนนด้วย อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบไฮเทคมากๆเลย เป็นถุงลมหน้าหลังนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถไฟฟ้าที่มี สอง เกียร์ คือเกียร์ออกตัวหรือว่า launch control เนี่ยจะถูกใส่มาที่ล้อหลังนะครับ เกียร์แรกเขาจะเป็น short shift มากๆ แบบแค่ออกตัวแบบปึ้งนิดเดียวแล้วก็ shift เป็นเกียร์ สอง เลย เกียร์ สอง ก็จะเป็น cruising ยาวๆเลย จนความเร็วสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับเราพามาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายของรถนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราจะ spot เลย จุดเด่นของรถคันนี้เลยคือไฟท้ายที่มันใหญ่และมันอลังการมากนะครับ รับกับทรงของรถที่มันเป็นท้ายลาดทรงคูเป้สปอร์ตสปอร์ตแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะมากดล็อกนะครับ แล้วเดี๋ยวไฟเขาจะวิ่งนะครับ จึ๊บ โอ้โห เป็นไง สวยมาก สวยมาก สวยสวยมาก เดี๋ยวเรา unlock โอ้โห ยอมรับเลยสวยมากนะครับ รวมถึงสปอยเลอร์หลังเนี่ยสามารถที่จะเปิดแล้วแต่ความเร็วของรถนะครับ คือสปอยเลอร์เขาก็จะเปิดทำงานเอง หรือแม้แต่เราจะกด manual ให้รถเปิดสปอยเลอร์ขึ้นมาก็ได้ ทั้ง space ด้านท้าย เดี๋ยวเราพามาดูกันดีกว่า นี่คือทั้ง space ด้านท้ายนะครับ ก็ใหญ่นะ เออ ใหญ่เลยอะด้านท้ายเนี่ยความจุสูงสุดของรถเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ ใหญ่นะ เอาจริงๆก็คือใหญ่นะครับ ผมรู้สึกว่าก็สามารถที่จะวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้เนี่ย ผมว่าได้ประมาณใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ใบเล็กๆอีกประมาณใบหนึ่ง ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับ อ่าปิดก็เป็น tailgate ไฟฟ้าด้วยนะครับ หลังคาของรถคันนี้นะครับ เราสามารถสเปคได้ สอง อย่าง คือเป็น carbon roof แบบนี้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งคือเป็นหลังคาแก้วนะครับ หลังคาแก้วก็จะมีการกรองแสงทั้งหมด แปด ชั้นนะครับ สามารถที่จะสเปคได้ว่าเราอยากได้เป็นหลังคาคาร์บอนทึบแบบนี้ หรือว่าอยากได้เป็นหลังคาแก้วนะครับ แต่ผมส่วนตัวผมชอบหลังคานี้นะ สวยมากนะครับ แล้วก็มันทำให้รถมันดูซิ่งมากเลยนะ แล้วแดดบ้านเรามันร้อนอะคิดว่าหลังคานี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับด้วยความที่รถคันนี้ไม่มีเครื่องยนต์นะครับ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บของไป ซึ่งมี capacity เก็บของอยู่ประมาณ แปดสิบห้า ลิตรนะครับ แล้วที่เปิดฝากระโปรงหน้าเขาอะเท่มากเลยอะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กดตรงขอบประตูแบบนี้นะครับปุ๊บเปิดขึ้นมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่า trunk space เป็นยังไงนะครับและนี่ก็คือพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้า แปดสิบห้า ลิตรนะครับก็สามารถที่จะวางกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆเนี่ยได้เลยใบหนึ่งนะครับใหญ่พอสมควรคือดูภายนอกเนี่ยอาจจะดูแบบแคบๆหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาลึกนะครับก็วาง shopping bag อะไรอย่างเงี้ยคือวางได้เลยคือใช้งานได้จริงๆนะครับก็ดีงามมากครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในของรถ e-tron GT RS แล้วนะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ มีแค่ แปด คันในโลก ยังไม่ได้วางขายนะครับ ทาง Audi Thailand เนี่ยขอรถมาโชว์ในงานเปิดตัวครั้งนี้ แล้วก็จะเอาไปโชว์ในงาน Motor Show ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ใครไป Motor Show เนี่ยก็สามารถแวะเข้าไปดูได้ที่บูธของ Audi เขานะครับ ภายในเนี่ยอยากจะบอกว่าเข้ามาถึงภายในนี่เป็นอะไรที่แบบว่าพิเศษนะครับ ไม่ใช่ว่าหล่อธรรมดา Audi เนี่ยเข้ามาข้างในเนี่ยก็คือหล่อทุกคันอยู่แล้ว แต่ว่าคันนี้พอเข้ามาถึงปุ๊บอะผมรู้สึกว่ามันพิเศษกว่ารถ Audi RS รุ่นอื่นๆ ที่เราเคยเข้ามานั่งด้านในเลยนะครับ เริ่มจากแบบ trim การตกแต่งภายในเนี่ยเป็น matte carbon ทั้งคันนะครับ ทั้งคันจริงๆ คือแบบสวยมากอะแล้วก็ตัดกับลาย piano black แบบนี้นะครับ แล้วก็มี Alcantara แซมทั้งหมดเลยรวมถึงพวงมาลัยด้วย เป็นพวงมาลัยท้ายตัดทรง RS นะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าเท่มาก การตกแต่งภายในเนี่ยเขาก็มีมาให้แบบแน่น ๆ เลย รวมถึงตัว belt เนี่ยเป็นสีแดง และเป็นสีแดงที่แบบเท่มากอ่ะ มีมารอบคันเลยนะครับ เวลาเราคาดปุ๊บเนี่ย โอ้โห ดูดิ ดูดีนะ หน้าปัดเนี่ยเป็นหน้าปัดเดียวกับตัว Sportback ที่เราเคยทำคอนเทนต์กันไปนะครับ ก็หน้าตาก็จะแบบเท่นะ เอาจริงๆ เพราะว่ามันมีกราฟิกเป็นตัวรถ etonGT ให้เราได้เห็นด้วยทำให้เราได้รู้ว่าเออเฮ้ยเรากำลังขับ etonGT อยู่นะอะไรอย่างงี้นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นระบบพวงมาลัยไฟฟ้าพร้อม all wheel steering นะครับ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อไม่พอนะครับ แล้วก็มีการควบคุมการเลี้ยวเนี่ยสี่ล้อด้วยนะครับ ล้อหลังเนี่ยเวลาเราเลี้ยวความเร็วต่ำๆเนี่ยองศาของล้อเนี่ยจะบิดให้มากถึง ห้า องศานะครับ ช่วยให้เวลาเราไปในที่แคบๆ เวลาเราต้องกลับรถจะทำให้วงเลี้ยวเนี่ยแคบลงนะครับ รวมถึงในกรณีที่แบบทำความเร็วสูงๆนะครับ ล้อหลังเนี่ยจะหันไปทิศทางเดียวกับล้อหน้านะครับทำให้ระบบขับเคลื่อนของรถนะครับเวลาเรา steering รถเนี่ยตอบสนองได้ดีนะครับ ล้อหลังเนี่ยจะบิดให้ช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ยประมาณ สาม องศานะครับ รถคันนี้นะครับมีเสียงสังเคราะห์มาให้คือเขาคำนึงถึงความปลอดภัยของคนภายนอก แล้วก็อารมณ์ของการขับขี่ด้วยนะครับ เสียงสังเคราะห์ของ Audi e-tron GT RS คันนี้อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบเท่มากนะครับ เป็นเสียงสังเคราะห์ที่แบบเหมือนรถเครื่อง วี แปด อะ เฮ้ย อันนี้คือแบบดีมากอะเป็นเสียงสังเคราะห์ที่แบบ generate เสียงนะครับ ให้ความปลอดภัยกับคนภายนอก คนที่เขาเดินถนนแบบอาจจะไม่ได้ยินเสียงรถไฟฟ้าด้วยความที่รถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีเสียงนะครับ เป็นอะไรที่แบบดีมากเลยอะเสียงเขาแบบเสียงเพราะมากนะครับ range ของรถคันนี้นะครับก็สามารถขับไกลได้ถึง ห้าร้อย กับอีก สี่ กิโลเมตรนะครับ อันนี้มันเป็นค่าเฉลี่ยในแลบแต่ว่าพอขับจริงเนี่ยอาจจะไม่ถึง ห้าร้อย หรอกนะครับ ก็จะเคลมตามมาตรฐานของรถเขาก็ประมาณ ห้าร้อย กิโลนะครับ เครื่องเสียงเป็น บี แอนด์ โอ สามมิติเหมือน Audi RS ทุกรุ่นเลยนะครับ ออกแบบมาให้เสียงออกด้านซ้ายขวา และรวมถึงด้านบนล่างด้วยนะครับ เบาะนั่งเนี่ยจะเป็นลายตัดเย็บนะครับ เป็นลาย honeycomb นะครับ รวมถึงมีโลโก้ RS มาให้ด้วย แล้วนั่งดีมากอ่ะ คือรู้สึกแบบกระชับมากนะครับ ดีงามมากนะครับ โหมดการขับขี่ของรถเนี่ยก็สามารถที่จะกดได้เหมือนรถ Audi ทั่วๆไปเลย แล้วก็ตัวรถเนี่ยสามารถที่จะขึ้นลงได้ปรับเลเวลได้เองด้วย ในกรณีที่แบบคุณขับเป็นโหมด Dynamic รถก็จะ low ตัวเองลงมาหนึ่งเลเวลนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าโหมด Comfort ก็จะขึ้นมาเป็นระดับกลาง หรือว่าในกรณีที่แบบคุณขับไปแล้วเนี่ยมีเนินที่มันจะต้องหลีกต้องการเพิ่ม ground clearance เนี่ยก็สามารถที่จะกดแล้วให้รถมันลิฟต์ขึ้นมาได้ด้วย feeling การขับนะครับ positioning การนั่งต่างๆเนี่ยอยากจะบอกว่าภายนอกเนี่ยมันดูแบนใช่ปะแต่เข้ามาข้างในเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันดูกว้างอ่ะมันดูโล่งอ่ะแล้วมันมี headroom เหลือด้วยนะ เวลาขับรถเนี่ยผมไม่รู้สึกอึดอัดกับรถคันนี้เลยอ่ะมันอยู่กับมันได้จริงอ่ะมันเป็นรถสปอร์ตที่มันสวยมากแล้วมันก็แรงมากแล้วเราก็สามารถที่จะขับทุกวันได้จริงๆนะครับตัว Memory เบาะมีมาให้สอง Memory นะครับตัวปรับอากาศในรถเนี่ยเป็น layout ที่เท่มากอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับไม่ได้เป็นจอสัมผัสเหมือน Audi บางรุ่น อันนี้มันเป็นปุ่มแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดใครดูคลิปผมเนี่ยผมก็จะบอกว่าผมชอบอะไรแบบนี้มากเลย ผมไม่ชอบ touch screen นะครับเป็นอะไรที่แบบดีมากแล้ว layout ต่างๆเนี่ยมันเป็น layout ที่แบบเข้ามือ เวลาเราขับปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ใน position ที่มันแบบเอื้อกับคนขับนะครับไม่ต้องเอื้อไม่ต้องอะไรเลยคือทุกอย่างมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะเข้ามือหมดเลยนะครับเกียร์ไม่มีแท่นเกียร์เหมือนรถธรรมดาแล้วคือมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เกียร์นะครับคือสามารถที่จะดันเข้าดันขึ้นดันลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีcup holder มาให้ สอง อันนะครับรวมถึงมีที่ชาร์จต่างๆ มีตัว ยู เอส บี-C มาให้ สอง อันด้วยนะครับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้หมดรวมถึงมี เอ็ม เอ็ม ไอ Plus นะครับก็คือมี Navigator มาให้ในรถด้วย แล้วก็ตัว Virtual Cockpit Plus ตัวนี้ก็สามารถที่จะ sync ตัว Navigator จากตัวรถมาใส่ที่หน้าจอตรงนี้ได้ด้วยนะครับ Assistance System ของรถ Audi นะครับมีมาให้ด้วยในรถคันนี้นะครับ ตัวแรกก็คือเป็น Audi Presents Basic Front and Rear นะครับ ในกรณีที่รถเนี่ยจับได้ว่าจะมีการ Impact ด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยตัว belt เนี่ยครับเขาก็จะดึงเราให้ติดกับเบาะนะครับ แล้วก็จะกระชับตัวเราให้มันติดกับเบาะเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับ อีกอันนึงคือ Exit Warning เวลาเราจะเปิดประตูรถเนี่ยรถเขา detect ได้ปุ๊บจะมีไฟขึ้นที่ตัวขอบกระจกด้านในนะครับในตำแหน่งที่ตาเรามองพอดี พอเราเปิดประตูรถปุ๊บถ้าเกิดมันมีรถมาเนี่ยไฟจะขึ้นเตือนแล้วก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนด้วยนะครับ Lane Change Assist ในกรณีที่แบบคุณขับรถอยู่แล้วคุณเปลี่ยนเลนกระทันหัน หรือว่าคุณเปลี่ยนเลนแล้วมันมีรถมาใน blind spot เนี่ยรถก็จะเตือนในตำแหน่งไฟเดียวกันนะครับ Lane Departure Warning ก็เวลาเราขับรถไปเนี่ยแล้วมีการคร่อมเลนรถมัน detect ได้ปุ๊บเขาก็จะ steer กลับมาให้ แล้วก็จะมี warning เตือนให้ด้วยนะครับ รวมถึงมี Front and Rear Cross Traffic Alert ด้วย สมมติว่าเราขับรถไปด้านหน้าแล้วมันตึก สอง อัน เรามองไม่เห็นหรอกว่ารถมันเข้ามา ฝั่งไหนบ้าง รถเขาจะ detect ได้ว่าเออเฮ้ยอย่าเพิ่งออกไป มันก็จะมีสัญญาณเตือนว่าเอออย่าเพิ่งออกนะมีรถมา รวมถึงด้านหลังด้วยกรณีที่แบบเราถอยรถออกจากซอง มีคนเดินผ่าน มีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์คันอื่นขับผ่านด้านหลังเนี่ยจะสามารถ detect ได้ด้วยนะครับว่าตอนนี้อย่าเพิ่งขับออกไปนะ มีสัญญาณเตือนว่ามีรถอยู่อะไรอยู่ ก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้ดีครับเดี๋ยวเราไปนั่งเบาะหลังกันนะครับว่าเบาะหลังเนี่ยมันอึดอัดไหมนะครับด้วยความที่แบบทรงมันดูลาดดูแบนขนาดนี้นะครับเมื่อเราซื้อรถ สี่ ประตูทรงสปอร์ตแบบนี้เราก็ต้องคำนึงถึงคนนั่งเบาะหลังใช่ไหมครับเบาะหลังเนี่ยคิดว่าจะอึดอัดนะตอนแรกอะแต่พอเรามานั่งปุ๊บอะเอ้ยรู้สึกว่าแบบมันนั่งได้ คือมันมีพื้นที่ใช้สอยและที่สำคัญเลยอะ feeling อะคือมันเป็น feeling สปอร์ตเหมือนด้านหน้าเลยอะคือเวลาเรานั่งปุ๊บอะเบาะหลังมันเป็นเบาะหลังที่แบบกระชับอะกระชับดีมากนะครับ รวมถึงว่ามี headroom เหลืออยู่เยอะมากนะครับแบบไม่ขี้เหร่เลยอะเป็นเบาะที่แบบนั่งดีด้วยนะแล้วตัว material ที่มีมาให้เนี่ยครับเป็นเบาะ fine nappa ที่นั่งสบายนะแล้วเรา touching ต่างๆมันเป็น feeling ที่แบบพรีเมียมนะครับไม่ขี้เหร่เลยเป็นรถที่แบบเบาะหลังดีงามมากนะครับรวมถึงว่ามี cup holder มาให้ สอง จุดเป็นสไตล์รถใช้งานได้ปกตินะครับคนก็นั่งได้ด้วยนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่พื้นรถนะครับก็เวลาเรานั่งปุ๊บจะรู้สึกได้นะครับว่าตำแหน่งการวางเบาะมันจะแบบแปลกๆนิดนึงมันจะไม่ค่อยเหมือนรถทั่วๆไปอ่าเพราะว่าแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างแล้วก็มีมอเตอร์ที่อยู่ด้านหลังอาจจะแบบว่าวางเบาะเนี่ยหลบๆมอเตอร์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็นั่งได้ไม่ได้น่าเกลียดเลยอะคือแบบเบาะนั่งดีมากนะครับราคาของรถ Audi e-tron จี ที นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับและ e-tron จี ที Performance ราคาอยู่ที่ หกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท และ RS etron GT คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับสามารถเข้าไปซื้อเข้าไปดูรถได้ที่ Audi Thailand และ Audi Dealer ทั่วประเทศได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณ Audi Thailand นะครับที่ชวนผมมาในงานเปิดตัว RS e-tron GT คันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ เรื่องไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ